สี่ขนส่งในหาดใหญ่ที่มีการใช้บริการเยอะในความคิดเห็นบังริดนะที่บังริดไปเคยใช้บริการมานะครับผม สี่ขนส่งไปดูกัน หนึ่งนะครับผม ที่บังริดยกให้เลยนะหนึ่ง flash ครับ flash สีเหลืองนะครับผมจะเป็นรูปสายฟ้าฟาด และราคาถูกบริการดีแต่ระบบการจัดการของเขานั่นคือจะเปิดเผยหมดเลยอย่างเช่นของวางอยู่ตรงนั้นหมดเลย นะครับผมวางตรงเคาน์เตอร์ตรงนั้นแหละ แล้วก็มีการจัดการนู่นนี่นั่นกันตรงนั้นแหละก็ทำให้ผู้ใช้เห็นหมดเลย สองครับ kerry ครับ kerry ราคาจะสูงหน่อยบริการดีแต่ระบบเขาจัดการเขาก็จะดีนิดนึงจัดการคือจะเป็นส่วนหมดเลยนะเคาน์เตอร์อยู่ด้านหน้าแล้วของที่รับเข้ามาแล้วเนี่ยจะเอาไว้ไว้ด้านหลังแล้วก็จัดการหลังบ้านหมดเลยก็คือ ลูกค้าจะไม่เห็นการจัดการนะครับก็จะถือว่าเป็นระบบที่ดีครับผมส่วนที่สามก็คือ j&t นั่นเองนะครับผม j&t นี้เขาจะมีโปรโมชั่นบ้างอะไรบ้างนะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยโปรโมชั่นเขาอะขึ้นขึ้นลงลงนะบางทีถูกบ้างแพงบ้างถูกบ้างแพงบ้างบางทีคนไม่ค่อยได้ตามไงฮะเพราะบางทีพอใจว่าถูกปุ๊บพออีกเดือนนึงมาปุ๊บเอ้าขึ้นอีกแล้วก็ กลายเป็นว่าลูกค้าไม่ค่อยอยากจะมาลองใช้เท่าไหร่เนาะสี่ nim express นะครับผม nim express นี่แนะนำเลยถ้าใครส่งพัสดุที่มีน้ำหนักเยอะนะครับสิบกว่ากิโลขึ้นไปเนี่ยแนะนำเป็น nim express เลยครับผม nim express นี่จะถูกมากนะจากที่มาริเคยใช้บริการนะครับผมแต่เสียดายไม่มี drop off นะครับผมก็คือไม่มีพวกมาต่อกับ Lazada Shopee อะไรพวกนี้หรือว่า TikTok นะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่โอเคนะครับผมอันนี้คือเป็นแค่ความคิดเห็นของมาริดนะครับผมไม่ได้ฟันธงว่าดีไม่ดีอะไรยังไงนะครับผมแต่ว่าถ้าใครดูแล้วก็ลองมาใช้บริการกันดูนะครับผมวันนี้มาริขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปแล้วจุ๊บปักครับผม
บัลลิขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดระฆังดังตุ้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 งไปเลยนะครับผม โอเค จุ๊บปัก